ร้านปาหนันรับซื้อจริง นี่คือเหรียญที่คุณลุงท่านหนึ่งนะครับอายุ 70 ปีแล้วนะครับได้หอบมาหน้าร้านปาหนันครับส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญชนิดราคา1บาทปี 2505 นั่นเองครับซึ่งพอมาถึงแล้วนะครับทีมงานก็ทำการนั่งคัดเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าจำนวนของเหรียญทั้งหมดนั้นมีจำนวนเท่าไหร่นะครับโดยเหรียญทั้งหมดนั้นนะครับได้มีการตกลงกับแอดมินของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงแรกนะครับคุณลุงถามว่านะครับผมอยู่หรือเปล่านะครับก็คืออยากมาเจอด้วยตัวเองนะก็ผมก็นะให้รับปากอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่านะครับบางทีอาจจะไม่ว่างนะฮะทีนี้นะครับทำทีมงานของเรานะครับก็เลยได้ถามไปว่าสามารถส่งมาให้เราได้ไหมนะครับซึ่งคุณลุงบอกว่าโอ้ยจำนวนมันเยอะนะก็คงไม่สามารถที่จะส่งมาได้เนื่องจากว่าอาจจะหนักเกินไปครับก็นะตกลงว่านะครับนะจะเอามาขายให้กับร้านปาหนันนั่นเองครับ แล้วคุณลุงก็นำมาขายนะครับนะพวกเราต่างตกตะลึงกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเหรียญที่ลุงนำมาขายนั้นนะครับมีจำนวนมากถึง 10,000 เหรียญครับคุณฟังไม่ผิดครับนะเหรียญทั้งหมดมีจำนวน 10,000 เหรียญถึงขั้นที่เรานะฮะต้องเรียกทีมงานนะครับลงมานั่งนะครับนั่งคัดเหรียญนั่งนับเหรียญดูว่ามี 10,000 เหรียญจริงๆหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่านะต้องยอมรับว่ามี1เหรียญจริงๆครับหลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้วนะครับลุงบอกว่านะครับลุงมีของเก่าอีกเยอะแยะมากมายครับซึ่งเหรียญเหล่านี้นะครับได้สะสมไว้ตั้งแต่ปี 2530 ครับเหรียญที่มานั้นนะครับถึงแม้ว่าเป็นเหรียญที่ทำออกมาตั้งแต่ปี 2505 แต่ในสมัยปี 2530 นั้นครับก็ยังมีการใช้กันอยู่นะครับซึ่งลุงบอกว่านะครับในช่วงนั้นก็มีญาตินะที่ทำงานอยู่ที่ธนาคารนะครับเวลาได้เหรียญได้อะไรมานะครับก็เก็บไว้แลกไว้นะครับก็ผ่านกาลเวลาตอนนี้ตั้งแต่ปี 30 ตั้งแต่เก็บมาก็ราวๆประมาณ 35 ปีครับซึ่ง เหรียญที่มาทั้งหมดนั้นนะครับก็ได้ตกลงราคากับร้านปาหนันไว้ครับอยู่ที่ราวๆเหรียญละ5บาทนะครับเป็นราวๆเหมานะครับเป็นราคาเหมาซึ่งนะราคานี้นะต้องบอกเลยว่านะครับบางทีสภาพก็ไม่สวยครับสภาพผ่านการใช้ขึ้นสนิมบ้างแต่ก็สามารถเหมาได้นะครับสามารถเหมาได้ในราคาเหรียญละ5บาทครับใครมีแบบนี้นะครับอยากที่จะขายนะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับถ้าเป็นบล็อกปกติธรรมดาแบบนี้นะครับต้องอาศัยจำนวนเยอะๆครับถึงจะพอมองเห็นกำไรนะครับสำหรับนะครับนะเหรียญที่นะขายนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 50,000 กว่าบาท
ของมีค่าในบ้านท่านมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ร้านปาหนันรับซื้อของมีค่าทุกชนิด เศษทองคำ ทองเค เครื่องเงิน เครื่องเพชร เหรียญหายาก เหรียญนิยม ธนบัตรโบราณ เงินตราโบราณทุกประเภท ของเก่าให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศ สนใจส่งภาพประเมินราคาเริ่มต้นได้ที่ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ Line @ปาหนัน888 หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ 054067303